โลโลโล test หนึ่งสองโล ลำบากคุณผู้ชม อ่ะครับผมสวัสดีฮะ เกี่ยวหัวนะฮะ คือ เพื่อนของผมนะครับสั่งของมาจากเว็บออนไลน์นะฮะพวกเว็บออนไลน์ฮะเว็บหนึ่งนะฮะไม่เอ่ยชื่อนะฮะ เป็นเครื่องปั่นผลไม้คุณผู้ชมซื้อมาปั๊บนะฮะเปิดไม่ติดเออเราก็นึกว่าเออไม่ได้ชาร์จแบตอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็เสียบชาร์จเข้าปกติหนึ่งชั่วโมงมาเปิดอ่ะไม่ติดอ่ะอัดไปสักสองชั่วโมงเปิดอ่ะไม่ติดนะก็เลยรู้แน่ชัดแล้วว่า โดนแดกแล้วนะฮะ ชิปหายแล้วนะฮะ ก็ฝากถึงไอ้พวกคนขายนะที่มันเห็นแก่ตัวนะครับผมก็แค่ทดสอบสินค้าก่อนส่งนี้มันทำกันไม่ได้นะฮะเดี๋ยวนี้นะฮะก็แค่เอามาแล้วกดตืดตืดตืดลองลองสินค้าก่อนส่งให้ผู้บริโภคอ่ะ เป็นกันไหมนะฮะ แล้วทีนี้ผู้บริโภคสั่งมาฮะ รอมา สามสี่ วันบางทีเจ็ดวันก็อยากจะใช้ใช่ไหมตังก็จ่ายไปแล้วไงตังจ่ายครบสั่งได้ของเสียมาเสียลมไหมมันก็เสียลมอยู่แล้วนะฮะเป็นผมผมก็เสียลมนี่ล่าสุดผมสั่งโดนนะให้บอกไปเลยร้านค้าออนไลน์เหมือนกันฮะโดนบังคับมันรางมันสามพันกว่าบาทนะส่งของมือสองมาให้ผมลงโฆษณานี่ของใหม่กิ๊บเลยโอ้โหมือสองไม่พอแถมชิบหายมาแล้วด้วยนะพังมาแล้วนะฮะรีโมทนี่ทำงานไม่ได้รอยติดกาวร้อนนี่เยินไปหมดเลยเดี๋ยวผมเอามาให้ดูเลยเนี่ย นี่ดูฝากไว้ด้วยแหมคือเขาสั่งของนะเขาก็ต้องการจะจะเออได้ของดีๆใช่ไหมเขาอุดหนุนนะโปรดมีจรรยาบรรณของพ่อค้าด้วยนะฮะโดนนะฮะ เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Pro นะฮะมาปั๊บดูนี่รอยติดกาวร้อนมาฮะอ่าโฟกัสนิดนึงไม่โฟกัสเห็นไหมฮะที่รีโมทอะติดกาวร้อนปั๊บฮะอันนี้อันที่หนึ่งนะเอามาเปิดเหมือนกันนะฮะเปิดรีโมททีแรกเปิดไม่ติดนะทีแรกเปิดไม่ติดเลย เปิดไม่ติดด้วยความที่เราเป็นช่างไง ถ้าเราจะส่งของคืนเนี่ยมันใช้เวลานานและมันยุ่งยากมากคุณผู้ชม เรารอกว่ามันจะมาถึงก็นานพออยู่แล้ว นี่ยังต้องไปส่งของเอาคืนแล้วเอาของใหม่โหมันยุ่งยากอะ่ะ เพียงแค่มึงทดสอบมาตั้งแต่แรกแล้วมันก็จบอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ย เปิดไม่ติดที่แรกแกะดูข้างในรีโมทแผงวงจรแม่งแตกเละหมด นะ คือเอาของที่ ตายห่าแล้วมาขายต่อ คุณผู้ชมดูดิ มันเสียอารมณ์พูดหรือขึ้นนะ คือเอาของที่ตายแล้วมาขายอะเอาตรงๆมันไม่ได้ทดสอบอะไรมันจงใจเลย คือคนถ้าไม่ได้จงใจอะมันก็จะเป็นอาการที่ประมาณว่าเออแบตเสียเปลี่ยนแบตใหม่อ่านั้นยังพอว่านะอันนี้ข้างในเนี่ยปิ้นเปินเนี่ยลายวงจรแตกหักหมดเลย น่าจะตั้งแล้วก็เหยียบ ตอนที่แม่งแล่นอะนะ โคตรเสียอารมณ์เลย แล้วผมก็แชทไปด่าร้านมันร้านบอกแค่คำเดียวขออภัยค่ะ เราพลาดเราส่งสินค้าผิด อยากบอกผิด อะไรอ่ะ ไม่ดูมันแค่เปิดหยิบมาเปิดเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันก็รู้แล้วไหมว่าเล่นได้ไม่ได้ อันนี้ผมผมซื้อมาเปิดเนี่ยไม่มีอะไรขึ้นเลยฮะเงียบเลย ไม่มีอะไรตอบสนองแม้แต่นิดเดียว โคตรเสียอารมณ์ ผมซ่อมเองคุณผู้ชม ผมซ่อมเองคุณผู้ชมไม่เชื่อดู อ๋อเดี๋ยวผมจะหา ปิ้นที่มันแตกฮะผมถ่ายไว้รู้สึกผมผมจะถ่ายไว้ ก็ซ่อมมาได้ก็โอเคฮะ คือมันก็บินนิ่งดีนะฮะ ไปด่าร้านนะด่า ร้านค้าแห่งหนึ่งคุณผู้ชม เนี่ยประสบการณ์ที่ เสียอารมณ์สุดๆเลยคุณผู้ชม อยากให้แอปร้านค้าออนไลน์นะฮะช่วยดูแลนะฮะแล้วก็ตั้งมาตรการ ลงโทษกับไอ้ลูกข่ายนิสัยไม่ดีแบบนี้ด้วยนะฮะก็เนี่ย วันนี้ผมจะมา ทำให้เพื่อนนะฮะ ให้มันใช้งานได้นะครับผม เราต้องไปเช็คข้างในก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะมันไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมมีแค่แบตเตอรี่กับมอเตอร์นะฮะ มันไม่มีอะไรหรอกอาจจะผมก็ไม่ได้ลองเปิดนะอาจจะเป็นแบบว่ามี step การหมุนนะฮะตั้งแต่เป็นเลขหนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เหมือนพัดลมอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปแกะแกะดูอ๋อแล้วฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่ได้ลงคลิปอยู่ประมาณช่วงหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะสร้าง ผมกำลังทำสตูใหม่นะฮะและตอนนี้ก็ต้องขนพวกคอมพิวเตอร์อะไรมาอยู่ในห้อง ห้องเล็กๆห้องหนึ่งนะฮะเพื่อให้สามารถที่จะพอที่จะทำคลิปไปได้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวสตู ใหม่ร้านซ่อมใหม่เสร็จเต็มระบบนะฮะเราจะทำคลิปให้คุณผู้ชมดูในรูปแบบที่เต็มเต็มเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมแบบว่าภาพก็ชัดเสียงก็ชัดเดี๋ยวจะทำให้คุณผู้ชมดูจุใจไปเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปซ่อมไอ เครื่องปั่นผลไม้ไป let's go อ่ะครับคุณผู้ชม อันนี้คือเครื่องปั่นผลไม้แบบพกพานะครับ ซึ่งอาการเสียตามที่ผมได้แจ้งเนี่ยเปิดก็ไม่ติดคุณผู้ชมดูดิ นะฮะ นะฮะ ใครรู้ตัวว่าเป็นคนขายเจ้าตัวนี้มานะฮะโปรดดูไว้นะฮะ ชาร์จได้ปกติคุณผู้ชมนะ เสียบชาร์จเนี่ยไฟชาร์จขึ้นปกตินะฮะ นั่น ซึ่งมันก็หมายความว่าชาร์จแบตปกตินะฮะ เราการันตีได้เลยว่าวงจรชาร์จแบตของเขาภายในเนี่ยปกติ แต่วงจร on เครื่องเนี่ย มันไม่ปกตินะฮะ เอาละทีนี้ผมจะต้องแกะออกมา อ่าข้างในก็ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมนะฮะ ก็แค่มอเตอร์ วงจรควบคุมแล้วก็แบตนะฮะ ซึ่งมันก็เหมือนกับการ เอาแบตเตอรี่มาต่อตรงกับมอเตอร์คุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวถ้าซ่อมไม่ได้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวก็จะแก้ไข ดี ไอ วาย ไปนะฮะ ให้มันพอใช้ได้นะฮะ เราจะไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนในราคาเครื่องร้อยกว่าบาทเนี้ยมันไม่คุ้มคุณผู้ชม แล้วของพวกนี้ใช้ไม่กี่ทีมันก็พังฮะ มันไม่ทนนะของพวกนี้ เดี๋ยวเราจะแกะน็อตออกก่อนนะคุณผู้ชม ดูคลิปนี้แล้วนะคุณผู้ชมก็ จะสั่งอะไรนะ ก็พยายามที่จะ อ่านคอมเมนต์นะฮะ อ่านคอมเมนต์แล้วก็ ดูว่าร้านเนี่ยเขาอยู่เลเวลไหนนะฮะ ว่าร้านเนี่ยส่งสินค้าดีไหมก็ผมก็ใช้อาศัยอ่านจากคอมเมนต์ที่คนอื่นก็เขาซื้อมานะฮะ ถ้าเขาบอกว่าชมว่าดี โอ้โหร้านนี้ส่งเร็วของดีมากนะ ทุกคนทุกคนต่างชื่นชมว่าดี อันนั้นผมจะสั่งนะฮะ แต่เรื่องที่ผมสั่งโดรนนี่คือผมพลาดเองนะฮะ คือผมอยากได้ไงคุณผู้ชมนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่า คนที่อยากได้มันเป็นเด็กเล็กน้อยๆที่เขาเก็บตังค์มาได้ ต้องการจะซื้อโดรนเก็บตังค์มาตั้งหลายเดือนกว่าจะได้ และเขาไม่มีความรู้ในการซ่อมสั่งโดรนมา แล้วก็เจอแบบ แบบเคสของผมเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงนะฮะ ก็ฝากพ่อค้าแม่ค้านะฮะ ที่พอจะมีจรรยาบรรณในการขายนะฮะ โปรดเอามาเช็คดูนิดนึงนะฮะ เปิดสวิตช์แค่เอื้อมนิ้วไปเปิดสวิตช์มันคงไม่ยากเกินไปนะคุณผู้ชม โอเค อันนี้คือวงจรควบคุมนะครับ แล้วก็ ไอ ซี สอง ตอนนี้น่าจะเป็นสเต็ปของมอเตอร์นะครับ ในการเพิ่มความเร็วในแต่ละระดับนะฮะ ก็ไม่ต้องมาสนใจมันนะฮะ ผมอยากจะวัดตัว เอ่อ มอสเฟตตัวนี้นะฮะ ซึ่งเป็นสะพานไฟไฟให้กับมอเตอร์นะฮะคุณผู้ชม ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะวัดแบตเตอรี่ก่อนว่ามันมีไฟไหม โอ้ยชาร์จตั้งสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงไม่มีไฟมันก็ไม่ใช่แล้วฮะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะ สี่จุดเจ็ด โวลต์นะครับผม อ่าได้สี่โวลต์คุณผู้ชม อ่าสเปคคือ สี่จุดเจ็ด โวลต์นะฮะ วัดได้สี่โวลต์นี่มันก็หรูแล้วหรูหราแล้ว เพียงพอที่มอเตอร์จะทำงานนะฮะแต่ตอนนี้มันไม่ทำงานนะครับผม เจ้าเครื่องนี้ซื้อมา อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะ ซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงนะฮะราคาที่จับต้องได้สบายมากนะครับ ผมจะแกะฮะถอดสายมอเตอร์ออกนะครับเพื่อเอาวงจรมาเช็คนะครับว่ามันเสียในส่วนไหน นะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะต้องลองเอาไฟเพียวๆป้อนไปที่ตัวมอเตอร์ก่อนว่ามอเตอร์เนี่ยมันยังหมุนอยู่หรือเปล่านะครับผม ถ้ามอเตอร์หมุนโอเคการันตีฟันธงว่ามันเป็นที่วงจรควบคุมที่มีปัญหา ดูมอเตอร์นะฮะอ่ามอเตอร์ทำงานโอเคฮะเราป้อนไฟตรงให้มอเตอร์เป็นไฟสี่โวลต์จาก supply นะฮะ มอเตอร์ทำงานปกติโอเคนะครับตัดปัญหาในจุดนี้ไปนะครับปัญหาที่แท้จริงคงจะอยู่ที่แผงวงจรควบคุมแล้วนะฮะ เหนื่อยใจนะครับผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะดันใช้ไม่ได้อีก แล้วเราจะต้อง ตามกฎของพวกร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะจะต้อง กดข้อพิพาทนะครับเพื่อขอคืนสินค้าหรือขอคืนเงินนะฮะใช้เวลาเป็นเดือนๆนะฮะ ในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนี่มันคุ้มกันไหมมันไม่คุ้มฮะ ก็ต้องขออภัยบางร้านนะฮะที่ ส่งผิดจริงโดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะแต่บางร้านนะฮะที่คิดจะเอาเปรียบนะฮะรู้ว่าของเนี่ยใช้ไม่ได้นะ ส่งมานะฮะเพื่อที่จะเอาทุนกลับนะฮะคุณผู้ชม ใช้ได้ไม่ได้ช่างมันนะ เพราะถือว่าเออบางคนเขาก็ขี้เกียจจะทำเรื่องส่งกลับในราคาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เราก็ได้ฟรีไปเลยตังเอาไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เป็นความคิดที่ใช้ไม่ได้เลยจริงๆนะฮะ เราเป็นผู้บริโภคนะฮะได้ของไม่ดีเรามีสิทธิที่จะตีแผ่มันนะฮะ อย่าให้มันได้เกิดนะในสังคมนะครับผม ตอนนี้เป็นมอสเฟตนะคุณผู้ชมนะผมจะทำการวัดดูนะฮะ สามขานะฮะ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วคุณผู้ชม ปัญหามันน่าจะอยู่ที่ ไอ ซี แปดขาสองตัวเนี่ยผมว่า นะคุณผู้ชมนะ มอสเฟตเนี่ยขากลางกับแผ่นเหล็กที่ติดด้านหลังตัวของมันนะมันเป็นขาเดียวกันนะคุณผู้ชมดูนะมันจะต่อกันอยู่แล้วนะฮะอันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะฮะ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะสำหรับช่างมือใหม่นะครับก็ให้รู้ไว้ว่าขากลาง กับแผ่นเหล็กด้านหลังนี่มันเป็นขาเดียวกันนะฮะ มันไม่เสียคุณผู้ชมนะฮะวัดไดโอดดูนะฮะ ไดโอดเนี่ยถ้าวัดนะเอาตามหลักเลยเอาตามแบบว่าแบบไม่ใช่ภาษาช่างเลย มิเตอร์จะขึ้นข้างหนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นข้างหนึ่งอ่าข้างนี้ขึ้นอีกข้างจะต้องไม่ขึ้นถ้าขึ้นทั้งสองข้างแสดงว่าช็อตนะฮะถ้าไม่ขึ้นเลยแสดงว่าขาด จบนะเช็คแค่นี้ก็จบนะฮะ วงจรนี้ใช้ไม่ได้เสียที่ ไอ ซี สองตัวนี้ฮะ ผมจะไม่ใช้ ไอ ซี สองตัวนี้ละ ผมจะใช้วงจรชาร์จแบตตัวเดิมนะครับซึ่งวงจรชาร์จของมันเนี่ยยังทำงานได้อยู่ยังชาร์จแบตได้อยู่นะครับ แล้วผมจะแก้ไขตรงที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ เอาไฟขั้วลบมาตัดต่อตรงเข้ามอเตอร์เลยโดยไม่ผ่านพวก ไอ ซี ควบคุมแปดขานี้นะใช้งานง่ายครับผมแค่กดปุ่มก็ทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องถอดสวิตช์ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเส้นลายเส้นของสวิตช์เนี่ยมันจะไปต่อขาไหนของขาไหนและไปขาไหนและไปในจุดไหนนะฮะเข้าใจนะคุณผู้ชม คือจำเป็น แผ่นปริ้นนี้มันเป็นแผ่นปริ้นสองหน้าคุณผู้ชมที่ผมถอดสวิตช์ออกก่อนนี่ก็เพราะผมจะดูว่าด้านบนเนี่ย เส้นยังไปต่อจุดไหนแต่ด้านล่างเนี่ยผมไม่ต้องถอดผมก็เห็นแล้วเส้นเล็กมันไปต่อตรงไหนนะฮะแต่เพื่อความมั่นใจนะฮะต่ออถอดแล้วก็ดูก่อนนะครับ อ่ะด้านบนก็ปกติเหมือนเดิมนะฮะ สรุป ผมจะต้องตัดแค่เส้นเล็ก ตรงล่างอย่างเดียวนะฮะ การตัดออกจากวงจรก็เอามีดคัตเตอร์นี้กรีดเส้นวงจรของมันออกจากวงจรเป็นธรรมดาครับผมตัดธรรมดาอย่างนี้เลยนะครับ เส้นเล็กนะเส้นเล็กตรงนี้คุณผู้ชม นี่แหละเส้นนี้แหละ คุณผู้ชมหามีดคัตเตอร์มากรีดแถวเนี้ยปั๊บปั๊บตรงไหนก็ได้ให้มันขาดออกจากวงจรนะให้ขาของสวิตช์นี้ขาดออกจากวงจรนะฮะ เพื่อไม่ให้ ไฟยังไปเลี้ยงวงจรอยู่นะครับผม โอเค เอามีดคัตเตอร์กรีดนะฮะ ตอนนี้ผมหามีดคัตเตอร์ไม่เจอนะฮะผมจำเป็นที่ต้องใช้ใบมีดมาจับแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะมี มีอันตรายนะฮะจับแบบนี้นะครับผมต้องระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวบาดมือเอานะฮะ ตัดให้ขาดเลยคุณผู้ชม ตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะฮะ ดูจากเพลงก็น่าจะรู้อายุนะฮะ <laughs> อืม โอเคเดี๋ยวเราจะใส่สวิตช์กลับไปเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ย้ายสายสีดำนะมาต่อกับเส้นพินที่ตัดไว้เมื่อกี้นะคุณผู้ชม แล้วเอาไปต่อเข้ามอเตอร์แบบเดิมนะต่อแบตเตอรี่เข้าในจุดเดิมนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะฮะผม บอกไว้พอเป็นไกด์ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไปพร้อมกันกับคลิปนี่แหละคุณผู้ชม โอเคนะครับแล้วก็ย้ายขั้วลบนะฮะขั้วเดิมนะครับมาต่อที่ขาที่เราตัดเมื่อกี้คุณผู้ชมนะฮะ ซึ่งมันจะไป สู่มอเตอร์นะฮะสายสีดำกับสายสีแดงสองเส้นนี้นะครับผม จากนั้นเราก็เอาแบตเตอรี่มาต่อเข้าที่เดิมนะครับตรงขั้วเดิมที่เราถอดออกนะครับ ขั้วบวกเข้าบวกขั้วลบเข้าลบจบเลยฮะ อันนี้แบตเตอรี่สายที่เขาใส่มานะฮะสีขาวจะเป็นขั้วบวกคุณผู้ชม สีดำเป็นขั้วลบ ฮะ ก็ใช้สายสีไหนได้ทั้งนั้นคุณผู้ชมนะฮะอยู่ที่คุณผู้ชมจะจำ ไว้หรือเปล่านะฮะว่า ของอันไหนที่เราประดิษฐ์เองเราจะใช้สีอะไรก็ได้นะเป็นบวก แต่คุณผู้ชมต้องจำนะฮะ หรือจำไม่ได้นะตอนสุดท้ายก็ใช้มิเตอร์วัดหาขั้วก็ได้ นะครับ งานช่างนี่มันสามารถที่จะ ดี ไอ วาย ได้หมดนะฮะอยู่ที่หัวของใครจะเป็นยังไงนะฮะ ถ้า เรียนช่างนะคิดจะมาซื้อแล้วก็เปลี่ยนอย่างเดียวนะฮะ ซ่อมอันนู้นยกบอร์ดอันนี้ยกบอร์ดฮะ มันก็รู้อยู่แค่นั้นคุณผู้ชมนะ รู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงรู้จักที่จะ รู้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้ทำงานยังไงนะเราสามารถเอาข้อด้อยมาใช้งานยังมันยังไงเราสามารถเอาข้อดีของมันมาใช้งานยังไงนะ นั่นคือ ช่างนะฮะที่สมบูรณ์แบบนะครับผม ไม่ใช่พูดว่าแบบนี้ไม่ใช่หมายความว่าผมจะสมบูรณ์แบบนะครับผมงานช่างไม่มีใครเก่งกว่าใครฮะมีแต่คนที่พร้อมที่จะเรียนรู้กว่าใครต่างหากนะฮะ มาแล้วนะฮะนั่งช่างซ่อมอิเล็กเนี่ยมันไม่ได้ สบายแล้วก็ไม่ได้หาเงินง่ายเหมือนที่ใครๆเขาคิดกันนะฮะผมบางอันบางเคสนั่งอยู่เป็นสามวันคุณผู้ชมกว่าจะซ่อมเสร็จนะฮะใช้หัวใช้สมาธิใช้ทุกอย่างใช้ไฟด้วยอ่ะค่าไฟด้วย ทุกอย่างนะฮะต้องใช้ต้องเรียนรู้นะฮะไม่ใช่ว่าใครจะ ดูแต่คลิปแล้วก็มาซ่อมเลยทุกอย่างได้เลยมันไม่ใช่นะครับผม คลิปที่ผมทำเนี่ยมันก็อธิบายมันมันแต่ละงานแต่ละเคสนะฮะผม แต่ผมจะพยายามสอดแทรกว่าอะไรตัวนี้ทำหน้าที่อะไรอะไรประมาณนั้นนะฮะเพื่อให้เด็กๆที่เขาสนใจนะฮะเยาวชนเออเยาวชนเดี๋ยวนี้ที่เขาสนใจนะฮะได้มาเรียนรู้กันนะครับ ผมไม่ห่วงนะครับความรู้อยู่ที่คุณจะเอาไปได้แค่ไหนนะฮะ ผมไม่ใช่พวกช่างที่ห่วงความรู้คุณผู้ชมไม่รู้จะห่วงไปไหนนะฮะ ตายไปเอาอะไรไปไม่ได้นะครับผม อ่ะต่อสายมอเตอร์เข้าที่เดิมคุณผู้ชม ง่ายๆฮะ น้องๆหนูๆที่สั่งเจ้าตัวนี้มาอาการเดียวกันนะ ดูคลิป ทางเราแล้วก็น่าจะทำกันได้นะครับ ถ้าคุณรู้นะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นมันทำงานแบบไหนนะครับคุณก็สามารถที่จะ ดี ไอ วาย แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะฮะ เหมือนอย่างคลิปนี้นะครับผม โอเคนี่ทดสอบนะ กดสวิตช์อ่า อ่าสุดยอดคุณผู้ชมแค่นี้ก็ปั่นได้แล้วมันไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายเลยทีเดียวนะฮะ คือเราคิดในใจอยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราก็แก้ไขได้นะฮะ ดี ไอ วาย มันได้นะฮะแต่มันเจ็บใจที่มันส่งของเสียมาให้เรานะฮะผมเราเสียเวลานะฮะ รู้อย่างนี้ซื้อครกกับสากกระเบือมาตำเองดีกว่าใช่ไหมคุณผู้ชมนะฮะถ้ารู้ว่าจะสั่งมาแล้วของเสียอย่างเงี้ยมันเสียอารมณ์นะฮะ โอเคเดี๋ยวปิดนะฮะ เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> เรา ดี ไอ วาย แบบ นี้นะฮะ การที่จะเอาแบบว่าตั้งราคาการซ่อมนะ มันก็อยู่ที่คุณผู้ชมนะฮะ เอาพอเหมาะพอควรนะครับผม ราคาการซ่อมซ่อมนะ แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้นทุนอะไรในแต่ละงานนะ เขาสั่งมาในที่ที่ไม่เหมือนกันนะฮะ คุณผู้ชม ต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับผม เดี๋ยวผมปิดก่อนดีกว่า เอานี่มาครอบก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเวลาขันน็อตแล้วมือไปโดนปุ่มแล้วปั่นมือผม ก็มีแค่นี้คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมจะทำ เดี๋ยวผมจะทำการถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็ส่งแชทไปให้เพื่อนนะฮะ แจ้งค่าซ่อมนะคุณผู้ชม เราโทรศัพท์แป๊บนึง อ่ะ โอเค ได้ละ เป็นวิดีโอเลย กดให้หมุนซะหน่อย อ่านอ่านอ่าน ส่งงานครับเพื่อน อืม โอเค โอเค Facebook เข้าแชท นะฮะ ส่งไปหาเพื่อน เช เดี๋ยวนะเอาเอาค่าซ่อมสัก สองพัน <laughs> แล้วเล่นนะคุณผู้ชมนะ ส่งไปแกล้งเพื่อนเฉยๆนะฮะผม อันที่จริงแล้วซ่อมฟรีนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ วันนี้สีของโต๊ะซ่อมอาจจะดูแปลกตาไปนิดนึงคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมกำลังจะปรับปรุงร้านใหม่อยู่ครับทำสตูดิโอใหม่ด้วยนะฮะ อันนี้ผมมาทำนี่ผมมาตั้งโต๊ะ เสริมทำในโรงรถด้วยคุณผู้ชม <laughs> ให้พอจะมีคลิปลงก่อนนะฮะ ในช่วงระยะนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงกำลังสร้างนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง บี ดี วาย ด้วยนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวจะพบกับ โลโก้ช่องนะครับ แล้วก็ intro คลิปในรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ จะเปลี่ยนโลโก้ใหม่ด้วยนะครับผมของช่องนะครับผม ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ